สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เวรกรรมทวงคืน เดิมพันครั้งนี้แพ้ไม่ได้ ยุทธวิธี สามปอแยกกันเดิน วางขุนพล ลูกทหาร ถือเป็นยุทธวิธีแบบทหารของสามปอที่นำมาใช้สยบศึกในพรรคพลังประชารัฐ ในการตั้งคนมาคานอำนาจกันเอง จากเหตุการณ์ธรรมนัสเอฟเฟกต์ช่วงศึกซักฟอก ที่สุดท้ายบิ๊กตู่ พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกได้รับเสียงเตือนมา จึงทำการตรวจสอบและแก้เกมได้ทัน และนำมาสู่การปลดร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า นฤมลภิญโญสินวัฒน์ พ้นรัฐมนตรี ชนิดฟ้าผ่า เปรียบเป็นการทำลายกล่องดวงใจบิ๊กป้อม พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ หัวหน้าพลังประชารัฐที่อยู่ในภาวะกลืนเลือด เพราะทุกคนล้วนเป็นน้องทั้งนั้น จนมาถึงการที่พลเอกประวิตรตั้งบิ๊กน้อยพลเอกวิทย์เทพหัสดิน ณ อยุธยาเป็นประธานกรรมการยุทธศาสตร์พลังประชารัฐเพื่อเป็นโซ่ข้อกลางในการคานอำนาจผ่านการใช้ความเกรงใจเข้าสู้และสยบศึกเพราะพลเอกวิทย์ถือเป็นรุ่นพี่ตทสิบเอ็ด จปรยี่สิบสองของทั้งพลเอกประยุทธ์ตทสิบสอง จปรยี่สิบสามและร้อยเอกธรรมนัสตทยี่สิบห้า จปรสามสิบหกโดยพลเอกวิทย์เป็นนายทหารสายลูกผสมระหว่างบุรพาพยัคฆ์และวงเทวันเพราะเคยอยู่กรมทหารพรานที่สิบสองจึงได้รู้จักกับพลเอกประวิตรและดูแลกันมายาวนานจากนั้นพลเอกวิทย์มาเติบโตที่รหนึ่งพันสามรอทั้งนี้พลเอกวิทย์เป็นบุตรชายพลเอกยศเทพหัสดินณอยุธยาที่เป็นคีย์แมนทางการเมืองราว สี่สิบถึงหกสิบ ปีก่อนทำให้พลเอกวิทย์ซึมซับมาไม่น้อย พลเอกวิทย์แม้จะเป็นทหารราบแต่ก็อยู่ในก๊วนทหารม้ารู้จักมักคุ้นกับเสไอซ์พลเอกไตรรงค์อินทรทัศน์ตทสิบนายทหารผู้กว้างขวางที่คบหากันแบบเพื่อนซึ่งเสไอซ์เป็นผู้ใหญ่ที่ร้อยเอกธรรมนัสให้ความเคารพและเป็นคนที่ดึงร้อยเอกธรรมนัสสู่ถนนการเมืองตั้งแต่ยุคพรรคไทยรักไทยด้วย ล่าสุดมีกระแสข่าวว่าพลเอกประวิตรเตรียมแต่งตั้งที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคสองคนคือสมศักดิ์เทพสุทินกับพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคที่ปรึกษานายกฝ่ายการเมืองแต่พีรพันธ์ยังไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคโดยมีรายงานว่าจะสมัครสมาชิกพรรคเร็วๆนี้ สำหรับพีรพันธ์อดีตสายเลือดประชาธิปัตย์ที่ยอมลาออกจากสสปชปเพื่อมาอยู่กับขั้วพลังประชารัฐมายุคนี้ได้ชื่อว่าเป็นสายตรงของพลเอกประยุทธ์ที่ได้รับมอบหมายงานสำคัญหลายอย่างเช่นประธานกมธ.ศึกษาแนวทางแก้ไขรัฐธรรมนูญคณะผู้ทำแผนฟื้นฟูการบินไทยเป็นต้น ทั้งนี้พีรพันธ์จบจากโรงเรียนเซนต์คาเบรียลเป็นรุ่นพี่บิ๊กแดงพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์รองเลขาธิการพระราชวังอดีตผบ.ทบ.เพียงหนึ่งปีนั่นคือเรียนทันกันซึ่งทั้งคู่ก็ต่างคบหากันแบบเพื่อนมานานตั้งแต่ใส่กางเกงขาสั้นและต่างเป็นลูกนายทหารอีกทั้งเป็นโรงเรียนที่พลเอกประวิตรเรียนจบมาด้วยมีรหัสประจำตัวคือ เอส จี ห้าห้าสามสี่ โดยมีเพื่อนร่วมรุ่นได้แก่เสี่ยคราม ปัทวาส สุขศรีวงศ์และหม่อมอุ๋ยหม่อมราชวงศ์ปรีดียากรเทวกุลเป็นต้นโดยพีรพันธ์เป็นบุตรชายพลโทณรงค์สาลีรัฐวิภาคอดีตปลัดกระทรวงพาณิชย์อดีตเจ้ากรมการพลังงานทหารผู้ริเริ่มการขุดเจาะน้ำมันที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่และก่อตั้งปั๊มน้ำมันสามทหารทำให้ชื่อพีรพันธ์กลายเป็นหมากตัวใหม่ของขั้วอำนาจสามปอในทางการเมืองการเป็นคนสายตรงของพลเอกประยุทธ์เท่ากับว่าเป็นอีกการคานอำนาจของสามปอภายในพลังประชารัฐหลังมีการตั้งพลเอกวิทย์ขึ้นมาแล้วก่อนหน้านี้นอกจากนี้ตามมาด้วยการที่พลเอกประยุทธ์ทำการยึดอำนาจจากจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์หัวหน้าประชาธิปัตย์หลังลงนามคำสั่งให้พลเอกประวิตรคุมหน่วยงานและกรมที่ธรรมนัสเคยดูแลขณะเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรจากเดิมที่จุรินทร์ทำหน้าที่ปฏิบัติราชการแทนในฐานะรองนายกที่กำกับดูแลกระทรวงเกษตรและสหกรณ์หลังพลเอกประยุทธ์ปลดร้อยเอกธรรมนัสทำให้มีการมองว่าเป็นการฟื้นสัมพันธ์ระหว่างสามปกับร้อยเอกธรรมนัสหรือไม่เพราะสุดท้ายอำนาจไปอยู่ในมือพลเอกประวิตรแทนซึ่งก็ไม่ต่างจากกลับไปยังมือร้อยเอกธรรมนัสนั่นเองทำให้ประชาธิปัตย์ที่นิ่งเงียบมานานออกมาขยับทันทีเพราะภายในประชาธิปัตย์มองว่าเป็นคำสั่งที่ไม่ถูกต้องถึงขั้นจุรินทร์กล่าวว่าการแก้ไขปัญหาภายในพลังประชารัฐไม่ควรกระทบพรรคอื่นเพราะจะเป็นการแก้ปัญหาหนึ่งแต่ไปสร้างอีกปัญหาหนึ่งโดยไม่จำเป็นซึ่งตนได้พูดคุยกับนายกแล้วและนายกก็รับทราบจึงเชื่อว่าเรื่องนี้จะคลี่คลายได้อีกความเคลื่อนไหวที่เป็นสัญญาณแรงจากเพื่อนตทสิบสองของพลเอกประยุทธ์คือเสชาติพันเอกสุชาติจันทรโชติกุลอดีตประธานยุทธศาสตร์ภาคใต้พลังประชารัฐเตรียมนำสิบสามสสพลังประชารัฐคนลูกพรรคร่วมพรรคปลัดชิงฉัตรชัยพรหมเลิศปลัดกระทรวงมหาดไทยที่จะเกษียณอายุราชการสามสิบกันยายนนี้แถมออกตัวแรงไม่ช่วยพลังประชารัฐแล้วเพราะเชื่อในกระแสนิยมพลเอกประยุทธ์ในพื้นที่ภาคใต้ยังดีอยู่จากนี้จะเตรียมวางแผนกว่าสสภาคใต้เลือกตั้งครั้งหน้าให้ได้มากขึ้น สำหรับพันเอกสุชาติถือเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งพรรคพลังประชารัฐและเดินเกมเลือกตั้งในพื้นที่ภาคใต้ ดังนั้นการเตรียมขนสสไปร่วมพรรคของปลัดชิงจึงเป็นสิ่งที่ตอกย้ำปัญหาภายในพลังประชารัฐ ที่สุดท้ายแล้วพรรคสำรองของสามปจึงเป็นแผนเชิญเหตุสุดท้ายที่นำมาใช้แก้เกมครั้งนี้เพราะสัมพันธ์ระหว่างสองปประยุทธ์อนุพงษ์เผ่าจินดากับธรรมนัสนั้นยากจะกลับมาเพราะเป็นไปในลักษณะต่างคนต่างอยู่ ทำให้ยุทธวิธีครั้งนี้เป็นไปในลักษณะแยกกันเดินรวมกันตีนั่นเองสำหรับพรรคสำรองของฉัตรชัยว่ากันว่าเตรียมเข้าไปเทคโอเวอร์พรรคที่ขับเคลื่อนมาแล้วนั่นคือพรรคเศรษฐกิจไทยที่จัดตั้งขึ้นเมื่อเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และมีการจัดกิจกรรมพรรคอย่างต่อเนื่องโดยพรรคดังกล่าวมีทุนหนุนหลังไม่น้อยโดยเป็นสายแม่เลี้ยงพ่อเลี้ยงนายหัวที่เป็นนายทุนท้องถิ่นทุนหัวเมืองและเป็นบุคคลที่มีบารมีในพื้นที่ ส่วนทุนใหญ่ที่ถูกจับตาคือทุนพลังงานที่มี connection เชื่อมโยงกับฉัตรชัยผ่าน connection สีชมพูจากรั้วจุฬานั่นเองเรียกได้ว่ากระสุนเสบียงพร้อมเตรียมออกรบแล้วทั้งหมดนี้เป็นปฏิบัติการเรียบอาวุธของทั้งสามปอในการเดินเกมการเมืองภายใต้รอยร้าวภายในพลังประชารัฐผ่านการพลิกแพลงอำนาจรูปแบบต่างๆทั้งที่สามปอได้เตรียมแผนเผชิญเหตุไว้ทุกทางเดิมพันครั้งนี้แพ้ไม่ได้หากแพ้ก็ไปทั้งสามปอแน่นอน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Voice ที วี อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ